ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ คุณเคยเจอปัญหาอย่างนี้ไหมครับ รถเนี่ยแอร์ไม่เย็นหรือเย็นแต่ว่าไม่ฉ่ำนะครับ วันนี้ isuzu METRO นะครับจะมานำเสนอวิธีการล้างแอร์แบบไม่ต้องถอดตู้กันเลยนะครับ วิธีนี้นะครับจะดีก็คือหนึ่งนะครับประหยัดเวลา สอง ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ อยากรู้นะครับว่าล้างกันแบบไหนไปชมกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับถอดเก๊ะเก็บของออกก่อนเลยครับ หลังจากถอดเก๊ะเก็บของออกแล้วนะครับเราก็จะถอดน็อตพัดลมแอร์ออกนะครับหรือเรียกอย่างว่า blower พัดลมนั่นเองครับขั้นตอนนี้ก็จะช้านิดนึงเพราะว่าต้องถอดน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับนะแล้วก็จะได้พัดลมแอร์ออกมาอย่างที่เห็นกันเลยครับดังนั้นเราก็จะทำการถอดชุด เซ็นเซอร์แอร์ออกมานะครับนะก็จะล้วงเข้าไปลึกนิดนึงนะครับ เมื่อถอดเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับก็จะทำการทำการตรวจเช็คในการใช้กล้องส่องดูนะครับว่าตู้แอร์มีความสกปรกมากน้อยแค่ไหนที่ ISUZU METRO นะครับเรามีกล้องนะครับที่ใช้ในการส่องตู้แอร์นะครับเป็นเครื่องมือที่มาตรฐานนะครับสามารถส่องเข้าไปดูได้ภายในเลยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับกล้องชัดมากนะครับสามารถมองเห็นนะครับภายในตู้แอร์ได้เลยนะครับว่าตู้แอร์ของเราเนี่ยนะครับมีความสกปรกมากน้อยแค่ไหนนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการล้างแอร์นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็จะทำการฉีดล้างด้วยน้ำเปล่าลงไปก่อนครับ ฉีดให้ทั่วบริเวณตู้แอร์เลยนะครับ การฉีดน้ำเปล่าเนี่ยนะครับก็เป็นการอย่างแรกเพื่อเป็นการล้างหรือว่าขจัดคราบที่เกาะอยู่ที่ตู้แอร์ออกก่อนนะครับอย่างแรกเลย ขั้นตอนที่สองนะครับก็เป็นขั้นตอนในการใช้น้ำยาฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณตู้แอร์แล้วนะครับช่างก็จะใช้สายนะครับฉีดน้ำยาเข้าไปให้ทั่วบริเวณตู้เลยนะครับนะเพื่อจะกัดบริเวณกัด คราบสกปรกต่างๆที่เกาะอยู่ที่บริเวณตู้แอร์นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะปล่อยทิ้งไว้อยู่ประมาณห้านาทีนะครับเพื่อให้น้ำยาเขาทำปฏิกิริยากับตู้แอร์นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับเราก็จะใช้น้ำล้างทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับเอาน้ำนี้ไปขจัดคราบสกปรกต่างๆที่น้ำยาเนี่ยเขาได้กัดออกไปแล้วนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้ำพวกนี้นะครับจะหกลงมาเปื้อนที่บริเวณพรมรถนะครับน้ำเหล่านี้จะไหลออกไปตรงบริเวณช่องระบายน้ำของแอร์นั่นเองครับ
เพียงง่ายๆเท่านี้เองครับรถของคุณก็จะมีแอร์ที่เย็นฉ่ำนะครับในช่วงหน้าร้อนนี้แล้วนะครับนะครับแล้วรถของใครนะครับที่มีอาการแอร์ไม่เย็นนะครับหรือว่ามีกลิ่นอับนะครับกลิ่นเหม็นก็สามารถนำรถเข้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ ISUZU METRO ของเราได้ทั้งสี่สาขาเลยครับ